สวัสดีนะครับ เดี๋ยวจะพาชมหมู่บ้าน อันนี้คือบ้านโพธินะฮะ บ้านหลังนี้สวยดีนะครับ อันนี้ผมก็สะดุดตาบ้านหลังนี้นะครับ สวยสวยเนาะทุกท่าน เป็นบ้านแบบโซ่โบราณนะครับ บ้านเผ่าโซ่นะครับ สวยมากเลยนะครับ รูปแบบบ้านนี่คือแบบ สวยฮะ ดูการทำเสาเห็นไหมเสา เขาจะไม่ได้เป็นแบบบากแบบริมนะ นี่นี่ครับนี่ ลักษณะแบบโซ่เลยโซ่แท้ๆเลยนะครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านโซ่เนาะ นะครับ บ้านสวยดีหลังนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปอีกต่อครับ บ้านเงียบสงบร้างซะส่วนใหญ่ รอรอ ผู้คนก็ไปอยู่ไร่อยู่นานะครับ อยู่ไร่อยู่นากันหมด บ้านหลังนี้ก็ รูปทรงโบราณเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ งาม โอ้ บ้านหลังนี้ก็สวย ทรงสวยดี นู่นข้างในมันเป็นบ้านแบบ แบบโบราณเก่า สวยเลย นะครับ รูปแบบแบบ เป็นบ้านเก่า บ้านไม้เก่าๆ พามาชม มีเยอะนะครับแถวนี้ นี่ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น เล้าข้าว เล้าข้าวหรือยุ้งข้าวนะครับ แบบโบราณเก่าๆมันก็จะยกสูงนะฮะ ยกสูงขึ้นแล้วก็ เห็นไหมครับ นี่ เป็นแอมไม้ แอมแบบแนวตั้งนะ เห็นคาบนี้ไหมครับ สมัยก่อนเขาจะเอาแบบ อะไรนะ ขี้ขี้ควายกับขี้โคลนแล้วก็ฟาง มาโปะโปะโปะนะครับ นี่ ดูลิ่ม เก่า อันนี้เพิ่นน่าจะยังใช้อยู่นะครับเนี่ยยังใช้งานอยู่ ใช้งานอยู่เลย บ้านหลังนี้ก็ ประตูรั้วมิดชิดนะครับขอบรั้วรอบขอบชิดดีนะฮะ สไตล์ก็โอเคสวย เงียบสงบนะครับบ้านนี้ มีอะโลโลโล ลงไปโน่นก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ คนก็ไปอยู่ไร่อยู่นานะฮะส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลัง ที่ยังสวยงาม มีกระท่อม ทางนี้เสียงดังปอกแป๊กปอกแป๊ก ซ่อมรถ แต่เราโอ้ย ช่างซ่อม นี่ครับ บ้านเงียบสงบ บ้านร้างก็เยอะนะฮะคนอยู่ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างหน้านี่นะครับเป็น อันนี้ เป็นไฮไลท์ของวันเลย นะของคลิปนี้เลยนะครับ ดูต้นไม้เนี่ยสมัยตอนเด็กๆเนี่ย ไม่มีนะครับตอนผมเด็กๆเนี่ยต้นไม้พวกนี้ไม่มีเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เล็กนะคือไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ฟากนี้ก็จะมีบ้านหลังหนึ่งแต่ว่า รื้อไปแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งบ้านที่ผมจะพามาดูนี่ก็จะเป็น บ้านของคุณยายผมเองนะครับ เนี่ย ตอนเด็กๆผมก็อยู่นี่แหละครับอยู่บ้านหลังนี้แหละนะครับ พ่อแม่ไปทำงานเนาะอยู่กับยายประมาณเกือบถึง เกือบอายุเก้าขวบสิบขวบนะแล้วก็ย้ายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ต้นไม้เนี่ยยังไม่มีเลยทุกท่านตั้งแต่ยาย เสียไปนะครับก็ แล้วก็ไม่มีใครมาดูแลแล้วเนาะนี่ตัวนี้ก็ จนต้น เนี่ย เป็นพุ่มเป็นต้นเบลเลอร์บาล่าเต็มเลยนะ ส่วนนั้นก็จะเป็นสางเป็นสางหรือว่า เล้าข้าวยุ้งข้าวแต่ก่อนก็ใช้ได้นะครับหลังคาเป็นไม้นะแต่ตอนนี้เป็นสังกะสีมา อันนั้นก็ของคุณยายนะครับก็ จำได้ตอนเด็กนะแต่ก็ สภาพอย่างที่เห็นนะ นี่ฮะ โอเคครับผมก็จะพาเลาะชมหมู่บ้าน เล็กๆน้อยๆนะครับ พามาดู หมู่บ้านว่า เงียบสงบขนาดไหนแล้วก็ ผู้คนไปไหนกันหมดนะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็บางคนก็มีบ้านช่วงนี้มันจะเป็นหน้าทำไร่ทำนาเนาะเพิ่นก็น่าจะย้ายไปอยู่ อยู่ไร่อยู่นานะครับ อยู่ไร่อยู่นาอาจจะไม่ได้มาอยู่ในบ้านเนาะ บางคนก็อาจจะไปทำงาน บางคนก็อาจจะทิ้งบ้านไปแล้วเนาะนะครับ อย่างเช่นบ้านของยายผมเนี่ย ลูกหลานเขาก็มีบ้านมีที่ของตัวเองกันหมดแล้วเนาะไม่มีใครมาอยู่นะครับ ก็เลยชำรุดทรุดโทรมอย่างที่เห็นเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับ ว่า ชำรุดทรุดโทรมขนาดไหนทุกท่าน นี่ครับ ผมเคยพาขึ้นไปดูแล้วนะ กลับไปชมคลิปเก่าๆผมได้ คิดดูบ้านยายผมหลังคายังต้องมี ขึ้นบนหลังคาแล้วอะ หญ้าขึ้นบนหลังคาแล้วอะ เก่ามากแล้วนะครับ สมัยเด็กๆก็อยู่นี่แหละนะครับ นอกชานนี่แหละผมนอนเนาะ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพามาชมบ้านหมู่บ้าน หวังว่า จะทำให้ ทุกท่านได้เพลินไปกับการพามาดูบ้านเก่าๆแล้วก็หมู่บ้านอันเงียบสงบของ ผมนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ